สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกับคุณครูน้ำในรายวิชาศิลปะอีกครั้งนะคะ และในวันนี้คุณครูจะมาทำการทบทวนและให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปทบทวนพร้อมกันเลยค่ะ เรื่องแรกนะคะก็คือเรื่องของรูปร่างรูปทรงนะคะ ว่าเราจะมาจำแนกแล้วก็แยกให้ออกนะคะ ว่า2อย่างนี้มีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ เริ่มต้นที่รูปร่างก่อนเลยนะคะ เด็กๆรูปร่างนะคะ นักเรียนเป็นรูปที่มีลักษณะแบนเป็น2มิตินะคะ มีแค่ความกว้างและความยาวไม่มีความหนานะคะ นักเรียนต้องจำให้ได้นะคะ ในส่วนของตรงนี้ รูปทรงนะคะ เป็นรูปที่มีลักษณะเหมือนจริง มี3มิตินะคะ นักเรียน มีความกว้างและความยาว และมีความลึกหรือความหนานะคะ จะแตกต่างจากรูปร่างนะคะ ให้นักเรียนสังเกตที่รูปภาพดีๆนะคะ ว่า2อย่างนี้มีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ต่อไปเดี๋ยวนักเรียนไปลองทำแบบฝึกหัดเล็กๆน้อยๆต่อจากเรื่องนี้ก่อนนะคะ แบบฝึกหัดของคุณครูนะคะ ในข้อแรกก็คือ ข้อใดคือรูปร่างคะ ข้อ1ข้อ2ข้อ3หรือข้อ4นะ เฉลยคำตอบก็คือข้อ3นั่นเองนะคะ เหตุผลเพราะว่าข้อ3มีเพียงแค่เส้นรอบนอกดูไม่มีมิติลึกเข้าไปนะคะ ถ้าเทียบกับข้อ1ข้อ2และข้อ4จะดูมีมิติมากกว่านะคะเด็กๆ เรามาต่อกันที่แบบฝึกหัดในข้อ2นะคะ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับรูปทรงนะคะกอไก่รูปทรงมีลักษณะแบนมี3มิติขอไข่รูปทรงมีลักษณะเหมือนจริงมี2มิติคอควายรูปทรงมีความกว้างความยาวไม่มีความหนามี3มิติและข้ององูรูปทรงมีความกว้างความยาวและความหนาหรือความลึกมี3มิติค่ะ เด็กๆคิดว่าเป็นข้อไหนเอ่ย เฉลยก็คือข้ององูนะคะ รูปทรงมีความกว้างความยาวและความหนาหรือความลึกนะคะ มี3มิตินะคะเด็กๆ ส่วนข้ออื่นๆผิดหมดเลย ต่อมานะคะเรามาดูรูปร่างของสิ่งต่างๆนะคะ ตัวอย่างที่คุณครูนำมาให้นักเรียนดูก็คือผลของแอปเปิลนะคะ ผลของแอปเปิลมีรูปร่างเป็นรูปร่างวงกลมนะคะ และต่อมาก็คือรูปทรงนะคะ รูปทรงนะคะของท่อนไม้เป็นรูปทรงกระบอกนั่นเองค่ะ แบบฝึกหัดในข้อที่ 3 นะคะก็คือ ในภาพที่เป็นสตรอเบอรี่นะคะ ผลของสตรอเบอรี่มีรูปร่างตรงกับข้อใด ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 และข้อ 4 นักเรียนคิดว่าเป็นข้อไหนคะเด็กๆ เฉลยผลของสตรอเบอรี่ก็คือสามเหลี่ยมนั่นเองนะคะ จริงๆแล้วรูปภาพที่คุณครูนำมาให้นักเรียนดูคือ รูปภาพที่คุณครูเคยสอนเด็กๆแล้วนะคะ พยายามจำให้ได้นะคะ เพราะว่าอาจจะมีออกข้อสอบนะคะเด็กๆ ต่อมานะคะเด็กๆรู้ไหมคะว่าองค์ประกอบของทัศนธาตุที่ควรรู้มีอะไรบ้าง ลองคิดดูซิคุณครูเคยทบทวนเรื่องนี้ไปแล้ว1ครั้งนะคะ องค์ประกอบของทัศนธาตุนะคะ ประกอบไปด้วย 1 เส้นค่ะ 2 สี 3 รูปร่าง 4 รูปทรงค่ะ และสุดท้าย 5 ก็คือพื้นผิวนั่นเองนะคะเด็กๆ เส้นนะคะเป็นทัศนธาตุที่มีความสำคัญอยู่ในลำดับเริ่มต้นเลยนะคะ เวลาที่เราจะวาดภาพนะคะ เราจะต้องเริ่มจากการร่างเส้นหรือการเขียนเส้นขึ้นมาก่อนนะคะ ก่อนที่จะขึ้นเป็นรูปภาพนะคะ และเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณครูได้ทำการทบทวนในเรื่องของเส้นและบอกความรู้สึกและอารมณ์ของเส้นให้นักเรียนได้รู้แล้วนะคะว่าเส้นแต่ละเส้นให้ความรู้สึกอย่างไรนะคะ เส้นตรงแนวตั้ง เส้นตรงแนวนอน เส้นหยักฟันปลา เส้นขดก้นหอย เส้นโค้ง และเส้นทั้งหมดเหล่านี้ที่คุณครูกล่าวมาสามารถนำไปสร้างสรรค์งานศิลปะได้หลากหลายเลยนะคะ ต่อมาในเรื่องของสีนะคะ สีก็คือทัศนธาตุหนึ่งนะคะ ที่มีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าเส้นเลยนั่นเองนะคะ เด็กๆ สีนะคะ เวลาที่เราทำงานเสร็จแล้วด้วยการวาดภาพร่างภาพแล้ว ภาพจะมีสีสันสวยงามได้ก็ต้องมีการลงสีนั่นเองนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนไปทำความรู้จักในเรื่องของการผสมสีกันค่ะ ลำดับแรกนะคะ เด็กๆก็คือแม่สีนั่นเองค่ะ เด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่าแม่สีประกอบไปด้วยสีอะไรบ้าง ด้านซ้ายมือเลยค่ะ ประกอบไปด้วยสีน้ำเงินนะคะ สีแดงและสีเหลืองนั่นเองค่ะ 3 สีนี้ไม่สามารถผสมได้ แต่จะสามารถนำมาผสมกันได้ให้เกิดเป็นสีขั้นที่2ที่อยู่ฝั่งขวามือนะคะ และสีขั้นที่2นะคะ เมื่อนำแม่สีมาผสมกันจะเกิดสีใหม่ขึ้นมาอีก3สีนะคะ ได้แก่การนำสีแดงกับสีน้ำเงินมาผสมกันก็จะเป็นสีม่วงนะคะ การนำสีน้ำเงินและสีเหลืองมาผสมกันจะเป็นสีเขียว สุดท้ายการนำสีแดงกับสีเหลืองมาผสมกันจะเกิดเป็นสีส้มขึ้นมานั่นเองค่ะเด็กๆมานะคะ มาดูที่สีขั้นที่3นะคะ สีขั้นที่3คือการนำสีขั้นที่2เมื่อสักครู่ที่เราผสมได้นะคะ มาผสมกับแม่สีนั่นเองนะคะ จะเกิดสีใหม่เพิ่มอีก6สีนะคะ ได้แก่สีม่วงนะคะ ผสมกับสีน้ำเงินจะเป็นสีม่วงน้ำเงินนะคะ สีเขียวผสมกับสีน้ำเงินจะเป็นสีเขียวอมน้ำเงินนะคะ สีส้มผสมกับสีแดงจะเป็นสีส้มแดงค่ะ สีแดงผสมกับสีม่วงก็จะเป็นสีม่วงแดงนะคะ สีเหลืองผสมสีเขียวก็จะเป็นสีเหลืองเขียวค่ะ และสุดท้ายสีเหลืองผสมสีส้มก็จะเป็นสีเหลืองส้มนะคะ จะเกิดสีใหม่ขึ้นเป็นสีที่3นั่นเองนะคะเด็กๆ ต่อมานะคะเรามาต่อกันที่เรื่องของรูปร่างรูปทรงนะคะ เมื่อต้นคลิปคุณครูได้อธิบายเรื่องนี้ไปแล้วนะคะ อย่างสั้นๆ นักเรียนน่าจะมีความเข้าใจกันแล้วเนาะ แต่คุณครูก็จะทำการทบทวนอีกหนึ่งครั้งให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ กลับมาที่รูปภาพนี้อีกเช่นเคยนะคะ รูปร่างนะคะที่นักเรียนเห็นจะเป็นเพียงแค่เส้นรอบนอกนะคะ มีลักษณะแบนนะคะ มีแค่2มิตินะคะ มีความกว้างและความยาวที่สำคัญไม่มีความหนานะคะ ดูแบนมากๆเลยค่ะ ในส่วนของรูปทรงนะคะ รูปทรงที่นักเรียนเห็นจะดูเหมือนจริงนะคะ จะดูมีมิติมากขึ้นนะ มีลักษณะที่เหมือนจริงเป็น3มิตินะคะ มีความกว้าง ความยาว และความลึกหรือความหนานะคะเด็กๆ ต่อมานะคะ องค์ประกอบของทัศนธาตุอย่างสุดท้ายนะคะ ก็คือพื้นผิวนั่นเองนะคะ เด็กๆ พื้นผิวนะคะ ก็คือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ จะให้ความรู้สึกต่อเมื่อเรามองเห็นและสัมผัสนะคะ และเดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนไปดูนะคะ ยกตัวอย่างพื้นผิวมาสัก6อย่างเพื่อให้นักเรียนได้ทำความรู้จักผิวของสิ่งต่างๆที่คุณครูนำมาให้ดูนะคะ พื้นผิวช่องที่1นะคะ สีดำๆก็คือพื้นผิวของหนังนะคะ จะให้ความรู้สึกมันวาวนะคะ เด็กๆ พื้นผิวอย่างที่2นะคะ ก็คือแผ่นไม้นะคะ ให้ความรู้สึกหยาบๆนิดนึง พื้นผิวอย่างที่3ก็คือไม้ไผ่ที่นำมาสานกันนะคะ ก็จะให้ความรู้สึกขรุขระนะคะ พื้นผิวที่อยู่ด้านล่างในช่องแรกนะคะ ก็คือพื้นถนนนะคะ ให้ความรู้สึกขรุขระเช่นกันค่ะ แล้วก็พื้นผิวที่อยู่ตรงกลางนะคะ ก็คือพื้นผิวของเหล็กนะคะ ให้ความรู้สึก ขรุขระแล้วก็มีความหยาบนะคะ สุดท้ายพื้นผิวของอะไรเอ่ย พื้นผิวของผลแอปเปิลนั่นเองนะคะ ให้ความรู้สึกมันวาวค่ะเด็กๆ ต่อมานักเรียนมาดูแบบฝึกหัดข้อสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็คือองค์ประกอบของทัศนธาตุคือข้อใดนะคะ ข้อกอไก่นะคะ จุด เส้น รูปร่าง น้ำหนักนะคะ ข้อขอไข่ รูปร่าง รูปทรงค่ะ ข้อคอควาย เส้น สี รูปร่าง รูปทรง พื้นผิวค่ะ และสุดท้ายข้ององูก็คือถูกทุกข้อนั่นเองนะคะ นักเรียนคิดว่าเป็นข้อไหนเอ่ย เฉลยคำตอบที่ถูกต้องก็คือคอควายนะคะ ประกอบไปด้วยเส้น สี รูปร่าง รูปทรง และพื้นผิวนะคะ มีใครตอบถูกเหมือนคุณครูน้ำทุกข้อบ้างเอ่ย ถ้าใครตอบถูกคนนั้นเก่งมากๆเลยนะคะ สัปดาห์หน้าคุณครูจะมาทำการทบทวนอะไร เราไปพบเจอกันใหม่ในสัปดาห์ถัดไปนะคะ วันนี้ไม่มีการบ้านนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ